เอามาเลย นี่ครับ นี่ครับ ชื่อไอแดง ฉายาแดงนะครับ นู่น ไอแดงดำนะครับ สายแดงดำนู่น อันนี้ฉายาแดง เดี๋ยวเดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ มันจะตกอันนั้นครับ ให้มันลงก่อนนะครับ ไปเฮ้ย ไปแล้วครับ เดี๋ยวผมลองเลยครับ เดี๋ยวผมมา ผมไปช่วยก่อน มา มา ถ่ายให้ ถ่ายให้ เฮ้ย บังกล้องเฉย เฮ้ย บังกล้อง เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย สู้ว่ะ มันถีบว่ะ
ก็มัน 1 นาทีนะ
พอแล้ว พอแล้ว กดเลย